บอลโน ไปบอกคุณน้องไปบอกคุณน้อง
ไม้เล็กไปไหมอะงูใหญ่ไหม
เขาพูดอะไรบ้างคะ
ใครอ่ะ เนี่ย
ทุกคนอ่ะเขาคนเดียวจน
หลามเนาะยาวประมาณกี่เมตรครับตัวนี้
น่าจะ3 เมตรกว่า
แล้วอุปสรรคในการจับครั้งนี้ยากตรงไหนครับ
ยากเลยมากเนี่ยป้าตีป้าสามตีรูแล้วเก่าจะใส่ได้ไหมอยู่จากเริ่มจะใช้นี้ก็เพาะแล้วก็มันก็หนีไปเรื่อยอ่ะ เราก็ต้องเอารถประสานงานกับรถกระเช้าเอารถตอนมาโผล่มาแล้วมันก็ไม่ถึงอันนี้ก็ ทางผอเขาก็ไปกับรองนายกที่เทศบาลหนองบึง ขอรถกระเช้าไปกัน
จับได้สำเร็จเนาะ
ครับผมโอ้กันยากอยู่เหมือนกันครับเนี่ยมาตั้งแต่ บ่ายโมงกว่า ก็เริ่มท้อแล้วก็จะไม่ไหวแล้วล่ะนี่จะเพราะความสูงว่ามันสูงมาก
ประมาณกี่เมตรครับจากที่วัดดู
ตรงนี้ก็ประมาณเกือบ10 เมตรนะครับ
ความสูงจากพื้นดินใช่ไหมครับ
อุปสรรคมันคือมันอยู่ใต้อยู่ในฝ้าน่ะแล้วมัน ก็หนีไปเรื่อยอ่ะ
อันนี้คือจากที่ดูมากินอะไรครับมากิน
นก
กินนกพิราบ
นกพิราบ
อันนี้คือที่เขาขย้อนออกมาไหม
ใช่ครับ
จับได้
แบ่งนกไปตัวนึง